สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะ กับดิฉันสรัญญาสมศรีค่ะ และในวันนี้นะคะ เทศบาลเมืองมหาสารคาม มีบริการดีๆ มาแนะนำประชาชนทุกท่านนะคะ นั่นก็คือการทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกเวลาราชการค่ะ เพื่อเป็นการบริการพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะอำนวยความสะดวกรวมไปถึงในส่วนของการสนับสนุนการเลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะสำหรับรายละเอียดมีอะไรกันบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ งานบัตรประจำตัวประชาชนสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคาม เราจะทำการ ทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกเวลาราชการในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และวันเสาร์ที่ ห้า สิบสอง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ในส่วนของงานบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เรามาดู สาม กรณีหลักๆนะครับ กรณีแรกนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุนะครับ เราจะต้องเตรียมหลักฐานหรือเอกสารอะไรบ้างนะครับ เราจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนใบเดิมมาแค่นั้นพอนะครับ ไม่ต้องเตรียมอะไรอย่างอื่นมาเลยนะครับ สองครับ ในกรณีที่สองครับ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ชำรุดนะครับ หรือมีการเปลี่ยนแปลงรายการนะครับ ในบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หลักฐานที่ต้องเตรียมนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ บัตรประจำตัวประชาชนใบเดิมเท่านั้นนะครับ กรณีสุดท้ายนะครับ บัตรหายเป็นกรณีที่ยอดฮิตมากๆเลยนะครับ แล้วเราจะต้องเตรียมหลักฐานหรือเอกสารอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง วุฒิการศึกษา สอง หนังสือเดินทาง สาม ใบอนุญาตขับขี่นะครับ เรามาเราเตรียมเอกสารพวกนี้มาแล้วมาสามารถดำเนินการในการทำบัตรได้เลยครับ
ค่ะ ในส่วนของการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้นะคะ คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ทุกท่านอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ และท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ สอง ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็คือ ท่านสามารถที่จะไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่สำนักทะเบียนท้องถิ่นทั่วประเทศนะคะ และสำนักทะเบียนอำเภอค่ะ และทาง เอช ที ที พี ดอท โบลา ดอท โดปา ดอท อิเล็กทริก ค่ะ ต่อไปนะคะ หากท่านตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่พบสิทธิ์ของท่านเลยนะคะ ท่านสามารถที่จะยื่นเพิ่มชื่อได้ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ เก้า ธันวานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ สอง ช่องทางก็คือช่องทางที่หนึ่งคือด้วยตนเองนะคะ ที่สำนักทะเบียนท้องถิ่น และสำนักทะเบียนอำเภอที่ท่านมีชื่ออยู่นะคะ สองก็คือทางไปรษณีย์ลงทะเบียนนะคะ ซึ่งจะนับวันตีตาไปรษณีย์เป็นสำคัญค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ท่านสามารถที่จะไปแจ้งเหตุได้ทั้งสองรอบเลย คือรอบแรกคือก่อนเลือกตั้ง เจ็ด วัน รอบที่สองคือหลังเลือกตั้ง เจ็ด วัน รอบแรกนะคะ ก็คือวันที่ สิบสาม ธันวาถึงวันที่ สิบเก้า ธันวานะคะ ส่วนรอบสองก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาค่ะ
เพื่อให้การบริการของเราดีขึ้นนะคะสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคามค่ะ ได้อำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คือประตูทางเข้านะคะ เราปรับให้เป็นอัตโนมัติค่ะ และเรามีขั้นตอนในการดำเนินงานเป็นขั้นตอนมากยิ่งขึ้นนะคะ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของทางเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะ ได้ตามช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เค เอ็ม ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ Facebook Fanpage นะคะ เทศบาลเมืองมหาสารคาม และ YouTube ค่ะ เทศบาลเมืองมหาสารคาม เรามีใจบริการพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ มาใช้บริการ สำนักทะเบียนท้องถิ่น เทศบาลเมืองมหาสารคามของเราค่ะ